สวัสดีท่านผู้ชมครับ พอดีซื้อไข่ข้าวมา สองลูกนะครับ ซื้อไข่ข้าวมาสองลูก จะเป็นยังไงบ้างไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราเรามาต้มไข่ข้าวกันนะครับผม เดี๋ยวเรามาต้มไข่ข้าวกันอุ้ยทำไมนะทำไมไข่ลอยแฮะ เรามาต้มไข่ข้าวกันนะครับ ซื้อไข่ข้าวมาครับผมยังไม่ได้กินไข่ข้าวมาตั้งนาน เดี๋ยวเรามาลองต้มกันครับผม มาลองต้มไข่มาลุ้นไข่ข้าวกัน จะออกหมูหรือออกจากก็ไม่รู้ จะออกหมูหรือจากก็ไม่รู้ เรามาต้มไข่ข้าวกันนะครับ จะกินไข่ข้าวครับผม ไข่ต้มก็เดือดแล้วนะครับผม ไข่ต้มก็เดือดแล้ว สุกหรือยังเนาะ สุกหรือยังเนาะ ต้องพลิกให้มันสุกทั่วถึงเนาะ ต้องพลิกให้สุกทั่วถึง ตอนวันนี้มันวัน ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับผม ก็เลยมีคนเขาจุดพลุโป้งเป้งโป้งเป้งอยู่ครับ ก็จะสุกแล้วนะครับผม ไข่ข้าวนะครับผม ไข่ข้าวนะครับ ไข่ข้าว อืมจะเป็นยังไงไม่รู้เนี่ย เป็นยังไงไม่รู้ ไม่ได้กินไข่ข้าวตั้งหลายปีครับผม ไม่ใช่หลายปีหรอกสามสิบกว่าปี เพราะว่าตอนบวชเป็นพระไม่มีใครทำให้ฉันนะครับไข่ข้าวนะครับ มันไม่มีใครทำให้ฉันนะครับเพราะว่า ชาวบ้านเขาไม่กล้าเอามาถวายนะครับ เพราะมันเป็นของ เอ่อ มันไม่แน่ใจนะมันเป็นตัว เราก็ไม่รู้ว่าจะเป็นตัวยังไงนะครับผม ไม่รู้จะเป็นตัวยังไงนะครับ เดี๋ยวรอให้เย็นก่อนเนาะ รอให้เย็นก่อนนะครับ อืม น่าจะเย็นแล้วมั้ง เย็นแล้วนะครับ เย็นแล้ว เย็นแล้วนะครับ เย็นแล้วเดี๋ยวเราไปตอกไข่กันดูกันครับ เดี๋ยวเราไปตอกไข่กันดูนะครับว่าจะเป็นยังไง จะน่ากินไหมเอ่ย จะน่ากินไหมเอ่ย เดี๋ยวไปตอกไข่ที่หน้าบ้านกันครับผม ตอนนี้ก็ ไข่ก็คิดว่าน่าจะสุกแล้ว <laughs> น่าจะสุกแล้วนะครับผม เอาลูกไหนดีฮะ พอดีมีเสียงเปิดไปแป๊บนึงครับ มาลุ้นลูกเล็กกันก่อนนะครับผม <laughs> มาลุ้นมาลุ้นลูกเล็กกันก่อนนะครับ ว่าจะเป็น จะเป็นแบบไหนครับผม มาลุ้นลูกเล็กกันนะครับ ลูกใหญ่ลูกใหญ่นี่กลัวมันไม่เป็นครับมาลุ้นลูกเล็กกันดีกว่า จะเป็นตัวยังไงนะครับผมไข่ข้าวนะครับ ไข่ข้าวนะครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ มาลุ้นด้วยกัน อุ้ย โอ้ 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 เขาเป็นไข่ เขาไม่เป็นตัวครับท่านผู้ชมครับ ไม่เป็นตัวนะครับผม อ๋อ อืม กลิ่นกำลังได้ที่เลย อืม กลิ่นกำลังได้ที่เลยนะครับผม เขาไม่เป็นตัว อุ้ย เขาไม่เป็นตัวครับผม มัน มันไม่ได้เป็นตัวนะครับท่านผู้ชมครับ มันเป็นไข่ เขาเรียกว่าไข่อะไรอ่ะ มันกึ่งเน่านะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวชิมชิมดูก่อนเนาะ อืม มัน มันออกขมๆนะครับท่านผู้ชม มันออกขมๆครับ อืม ออกขมๆนะครับ ออกขมๆนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเคยทานไหมครับ ผมว่ามันจะเน่าอะเนี่ย ว่ามันจะเน่านะ ซื้อไข่ข้าวมาจากร้านครับผม เขาบอกว่าเป็นไข่ข้าว อืม เนี่ยครับท่านผู้ชม โอ้ ขออนุญาตนะครับ อืม เนี่ยครับท่านผู้ชม เป็นแบบนี้ครับ อืม เนี่ยครับท่านผู้ชม เขาเป็น เขาก็เกือบเน่านะครับท่านผู้ชมครับ เขาเกือบเน่านะเขาไม่ได้แข็งเขาไม่ได้มีไข่ด้านนะครับ ไม่ได้มีไข่ด้านผมว่ามัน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 เน่าเกือบได้ที่แล้วนะครับเนี่ย อืม ออกขมๆนะครับผม ออกขมๆโอ้ อืม คิดถึง สาวงามที่ ไปประกวดที่ฟิลิปปินส์นะครับ มิสแกรนด์ ที่ไปประกวดที่ฟิลิปปินส์ก็ มาเจอ เขาให้ดู เขาให้ดูอะไรนะ อ๋อทางเจ้าภาพจัดให้ทาน <laughs> ไข่ข้าว ก็บอกว่าเป็นอาหาร ชั้นเลิศของเพื่อนบ้านของเราครับ เออที่ที่ที่กัมพูชาไม่ใช่ฟิลิปปินส์ ที่กัมพูชานะครับ ก็ นางงามเขาคงจะ Amazing แปลกใจมากเลยนะครับว่ามันจะมีเมนูนี้ด้วยเหรออะไรประมาณนี้ เนี่ยท่านผู้ชม อืม ออกขมครับ ออกขม ออกขมครับผม อืม อุ้ยขมอะ ขมมากเลยท่านผู้ชม อุ้ย เพราะว่าอันนี้มัน มันไม่ใช่ไข่ข้าวแล้วมันเป็นไข่เน่า เป็นตัวหรือยังไม่รู้เนี่ย อุ้ย เป็นตัวหรือยังก็ไม่รู้ เป็นตัวหรือยัง อืม ไหวไหมเนี่ย ออกขมๆนะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับ ออกขมๆ โอ้โห โอ้ เป็นตัวหรือยังเอ่ย อืม อืมขม รสชาติขมมากนะครับท่านผู้ชม ขมนะ ขมนะครับ อืม อืมขม ขมมากเลยครับผม อืม ไอ้ กินแล้วท้องจะเสียไหมเนี่ย ไม่รู้กินแล้วท้องจะเสียหรือเปล่าไม่รู้นะครับท่านผู้ชม มันขมมากเลยครับ ขมมาก ขมมากเลย อืมทานไม่ได้อ่ะ ลูกนี้ทานไม่ได้ครับขมกัด ลูกนี้ขมขมมากเลยครับ ทานไม่ได้ดู เลอะเปื้อน เลอะมือ ขม เลอะเปื้อนเลอะมือครับผม ทานไม่ได้ครับ เนี่ยครับท่านผู้ชม ทานทานไม่ได้ครับหนึ่งลูก แล้วมาดูลูกโตนะครับจะเป็นยังไง ลูกโตจะเป็นเหมือนกันหรือเปล่าไม่รู้นะ หืม อันนี้แน่นๆ อุ้ย อ๋อ อุ้ยลูกโตนี่ เหมือนจะเป็นไข่ข้าวนะครับท่านผู้ชม อืม โอ้ ลูกโตนั้นเหมือนจะเป็นไข่ข้าวนะครับผม ลูกเล็กนั้นเน่า ลูกโตนี่เป็นไข่ข้าวครับ อืม อ๋อ แกะดูนะครับ อย่าเพิ่งมั่นใจไป อย่าเพิ่งมั่นใจไปนะครับผม ต้องต้องดูรสชาติก่อนนะ ต้องดูรสชาติก่อนนะครับ จะเป็นยังไง อืม อันนี้ก็เริ่มขมนะครับท่านผู้ชม เริ่มขมเหมือนกัน อืม สรุปมาแล้วก็คือไม่ใช่ไข่ข้าวนะครับ คือทางร้านเขาบอกเป็นไข่ข้าว แต่จริงๆแล้วมันเป็นไข่ ไข่เน่า ท้องจะเสียหรือเปล่าไม่รู้นะ ไม่รู้ท้องจะเสียหรือเปล่าไม่รู้นะครับ อืม อืม มันเป็นไข่เกือบเน่านะครับท่านผู้ชม เป็นไข่เกือบเน่า อุ้ยจะท้องเสียหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่มันก็ยังมีเหลืองๆอยู่นะท่านผู้ชมนะ มันยังมีเหลืองๆอยู่นะครับ อืม แต่ก็ยังมีเหลืองๆอยู่ อืม มีเหลืองๆอยู่นะครับผม แต่ก็ขมแล้วนะ ขมแล้ว อืม อืม ผิดคาด นึกว่าเป็นไข่ข้าวไม่เป็นไข่ข้าวครับ มันเป็นไข่เกือบเน่า เป็นไข่เน่าครับผม เป็นไข่เน่า อ่ะ ว้าไม่ทานดีกว่าครับ ขม อ่ะ อุ้ย ขม นี่ก็ท่านผู้ชม ไข่ซองใบนี้ขมนะครับผม ก็คงจะไปให้ สุนัขนะครับผม เอาไปให้สุนัขนะครับ เอาไปให้สุนัขกินนะครับผม พอผมทดสอบแล้วผมกินไม่ได้ ขนาดผมว่าผมกินแบบอาหารที่ ที่มันแบบยังไงอะ อาหารที่แบบคนจะว่ากินยังยากเนี่ยผมกินได้นะ ยกเว้นอาหารดิบ อาหารดิบนี่ผมไม่ไหวไม่สู้ แล้วก็พวกเนื้ออะไรนี่ผมก็ไม่ไหวนะครับผม แต่ว่าไข่ข้าวนี่ผมชอบนะ ชอบชอบแต่นี่มันมันเน่าครับผม มันเน่า แล้วก็ขม โอ้โหชิมเข้าไปนี่ขมมากเลยนะครับท่านผู้ชม สรุปแล้วก็คือ มาทดลอง มาทดลองทานไข่ข้าวดูก็คือเฟลครับ <laughs> มันเป็นไข่เน่าแทน รสชาติขมมากเลยนะครับผม โอ้โหรสชาติแบบอืม รสชาติแบบ รุนแรงมากเลยนะครับผมออกไปขมเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมเคยมีประสบการณ์ การทานไข่ข้าวหรือเปล่าครับเป็นยังไงครับ สรุปแล้วก็คือไม่ได้ไข่ข้าวครับเป็นไข่เน่าครับ ขมครับผมเฟลนะครับผม อันแม่มาทดลองดูไข่ข้าวในรอบสามสิบกว่าปีครับ เพราะว่าตอนเป็นพระนั้นโยมจะไม่ถวายของพันนี้นะครับ จะไม่ถวายของที่เป็นของเน่าของเหม็นนะครับ พอเราสึกออกมาเราก็ยังทดสอบดูมันเป็นยังไง สรุปแล้วก็คือทานไม่ได้ เพราะมันเน่าครับผมมันขม นะครับ มันขมนะครับผม ไม่ผ่านครับผม ไม่ผ่านเนี่ยครับเหลือตั้งเยอะเดี๋ยวจะเอาไปให้ คุณคุณคุณสีเท้านะครับผม เดี๋ยวจะไปให้คุณสีเท้าให้คุณสีเท้าได้ทานนะครับ อันนี้ก็คือบททดสอบของการ ทานไข่ข้าวในวันนี้ครับผมก็คือทานไม่ได้ครับ มันขม มันขมครับผม ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่ขอกดติดตามกดไลค์กดแชร์ นะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ อย่าลืมติดตามช่องมหาภาเลาะด้วยนะครับทุกคน สวัสดีครับผม